สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เรามาอัปเกรดน้องอวันเต้กันต่อนะ โดยที่เราจะค่อยๆทยอยอัพเขานะ <laughs> จะได้รู้อาการของแต่ละชิ้นว่ามันเข้าไม่เข้ายังไงนะ เตรียมมาทั้งหมด 3 ชิ้นนะ เรามาดูที่ชิ้นแรกก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เจ้าชิ้นนี้ก็คือ หัวกับท้ายอันใหม่นะ เป็นแบบ Reinforce นะ ก็คือแข็งแรงกว่าเดิมนะ โดยทางเทคนิคก็แข็งแรงกว่าเดิมหน่อย แล้วข้อดีของตัวนี้มันคือยังไง คือเราสามารถเลือก เบ้าล้อตรงนี้ได้นะ ว่าจะเอาเบ้าล้อแบบความกว้างเท่าเดิม หรือเป็นเบ้าล้อที่กว้างกว่าเดิมได้นะ ซึ่งอยากได้เบ้าล้อที่กว้างกว่าเดิม เพื่อให้มันเกาะถนนดีขึ้นนะ <laughs> เกาะรางดีขึ้น แต่ว่าเราต้องแลกกับความเร็วที่ลดลงนะ เราต้องทำใจเรื่องนี้ไป ชิ้นที่ 2 ของเราก็คือ Multi-Brake Set ของเจ้า MS Chassis นะ ก็เป็นเบรกของ MS Chassis โดยตรงก็เดี๋ยวเราลองใช้อันนี้ดูนะ มันจะได้ไม่ซ้ำกันไปใส่แต่ของไอตัว AR มันก็จะน่าเบื่อนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน และสุดท้ายก็คือมอเตอร์แรงสุดแรงเกิดของเรา <laughs> Mach-Dash Motor Pro นะ ก็เป็นแบบ 2 หัวสำหรับเจ้า มอเตอร์กลางนะ ก็เล่นตัวแรงสุดเลย เดี๋ยวบินออกนอกรางให้ดู <laughs> จนกว่าจะแต่งเสร็จคิดว่าน่าจะบินออกนอกรางรัวๆนะ ก็มาดูกันว่าจะบินสวยขนาดไหนนะ ว่าแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าว่าเซตนี้ได้อะไรบ้าง ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาเป็นเบ้า ที่เอาไว้เสียบอีกชิ้นหนึ่งเข้ามาเพื่อให้มี แกนล้อนะ สำหรับ J1 กับ J2 เนี่ยเขาจะมีความต่างกันตรงที่ว่าเขาจะใส่ตาไก่กันคนละแบบนะเป็นตาไก่ธรรมดาหรือเป็นตาไก่ที่เป็นลูกปืนได้นะก็อันนี้ก็ใช้คำว่าแล้วแต่ชอบนะสองอันนี้น่าจะความกว้างไม่ได้ต่างกันเท่าที่ดู แต่ในส่วนของอันที่3เนี่ยก็คือเขาจะกว้างเลยอย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมเขามีเบ้าที่กว้างมาเลยนะ อันนี้ก็คือจะทำให้ล้อเรากว้างขึ้นนะ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยระยะที่กว้างขึ้นอยู่ที่ประมาณข้างละ6มิลนะ ก็เท่ากับว่า2ข้างเนี่ยกางไปข้างละ6มิลก็จะเป็นทั้งหมด12มิลนะโอ้โหรถเรากว้างมากอันนี้คือแบบ เกาะพื้นสุดๆโดยที่ก็ต้องเปลี่ยนแกนล้อใหม่ด้วยนะเป็นแกนล้อที่ยาวขึ้นนะเขามีให้ในเซ็ตมาแล้วนะ ตั้งใจไว้ว่าจะใส่เป็นแกนกว้างทั้งหน้าและหลังนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าถ้าใส่แกนกว้างด้านหลังด้วยซึ่งล้อเราเป็นล้อกว้างอยู่แล้วอะ มันเหมือนจะเลยตรง roller เรานะซึ่งมันจะไม่ปลอดภัยกับรถเราเลยนะ ก็ เดี๋ยวลองแกะออกมาแล้ววัดขนาดกันดูก่อนว่า มันใส่แกนกว้างที่ล้อหลังได้ด้วยไหมนะแต่ล้อหน้าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะก็ล้อหน้ามันแคบอยู่แล้วมันน่าจะกว้างขึ้นมานิดหนึ่งก็ไม่มีปัญหาแต่ล้อหลังอาจจะมีปัญหา ถ้ามันไม่ได้เราก็จะใส่แค่ ล้อหน้าเป็นแกนกว้างแล้วล้อหลังก็อาจจะเป็นแกนแบบเหมือนเดิมนะ เริ่มต้นก็ต้องแกะออกมาก่อนนะเพราะว่าชิ้นส่วนทั้งหลายมันติดอยู่กับเชสซีนะ เปลี่ยนเป็นอันนั้นสีแดง แกะออกมากลับสู่สภาพเดิมนะ <laughs> สิ่งที่ยากตรงนี้ก็คือการบีบมันนะบีบง่ายไหมวะ <laughs> คือในคู่มือมันเหมือนง่ายอึ้งนี่ไงก็ไม่ยากนี่มาอ๋อเทคนิคมันต้องมีเทคนิค <laughs> อันนี้ไงอ๋อเราต้องท่านี้ครับอึ๊บ อึ๊บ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 งี้ออกแล้วโอเค แสดงว่าข้างหลังก็ท่านี้เช่นกัน โอเคครับ เรา <laughs> master ในการแกะมันแล้วนะโอเคก็เหลือไว้แค่นี้ก่อนนะ เรามาลองทำล้อหน้ากันก่อนนะก็วิธีการก็คือเราเอาเชสซีอันใหม่ของเราเนี่ย มาใส่เจ้าเบ้าอันนี้เข้าไปนะ โอเคก็คือวางเข้าไปเฉยๆเลยนะมันไม่ได้มีเสียง snap อะไร ก็เพราะว่ามันต้องไว้เปลี่ยนได้ง่ายนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ กว้างขึ้นมากๆเลย แล้วเขาก็มีตะไก่อันใหม่ให้เรานะเราใช้อันนี้ไปก่อน เราก็เอาล้อมาใส่ กับแกนใหม่นะ เราควรจะประกอบเข้าไปก่อนนะมันจะได้อยู่นิ่งๆ แล้วเราค่อยมากดล้อกัน โอ้โหโคตรกว้าง กว้างขนาดนี้ สบายเลย <laughs> ถ้าสงสัยว่ากว้างขนาดไหนใช่ไหม กว้างประมาณเกือบ9เซนนะโอ้โห <laughs> สะใจ <laughs> เราลองติดพวกอุปกรณ์ด้านหน้าเข้าไปก่อนนะมันง่าย โอเคนะล้อหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแหละเพราะว่าล้อหน้าเขาแคบไง แต่ปัญหาน่าจะอยู่ที่ล้อหลังคิดว่าล้อหลังคงจะใส่แกนกว้างไม่ได้นะก็จะทำดูก่อนนะเดี๋ยวลองดู จะบอกว่าขันน็อตยากมากนะมันแข็ง <laughs> ถึงขั้นต้องเปลี่ยนไขควงเลยนะก็ ถ้าใครจะใช้แบบ Reinforce ก็ค่อยๆนะเราค่อยๆขันเข้าไปนะมันแข็งจริง โอเคเดี๋ยวเรามาทำข้างหลังกันต่อนะ น่าเสียดายนะที่เราไม่สามารถใส่ล้อหลังได้กว้างเท่าล้อหน้านะไม่งั้นต้องใช้วิธีการเปลี่ยนเป็นล้อแคบ ให้มัน balance กับล้อหน้านะแต่จริงๆอย่างนี้มันก็ใช้ได้นะคือล้อหน้าของเราก็เน้นการจับพื้นถนนด้านหน้าใช่ไหมส่วนด้านหลังเนี่ยก็เป็นล้อใหญ่เพื่อเพิ่มอัตราเร่งจริงๆก็ไม่แย่เลยนะแบบนี้ น่าจะเป็น combo ที่ดี <laughs> หลังจากที่ติดชุด ขยายแกนล้อเข้าไปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ดูดีอ่ะชอบ ดูเด้ ไม่ธรรมดาโอเคเรามาติดตั้งเบรกกันต่อนะ สำหรับเบรกในเซตเนี่ยเขาจะให้มา2แบบก็คือแบบเป็นฟองน้ำที่เบาบางมากอันนี้เหมือนไม่ได้เบรก ส่วนนี้เป็นแบบสีดำน่าจะเป็น low friction ที่มันแถมในของ AR นะซึ่งตัวนี้เท่าที่ลองเล่นก็คือไม่พอนะต้องใช้สีเทา แต่มันไม่ได้แถมมานะเพราะงั้นเราก็ลองใช้แค่เท่านี้ก่อนแล้วก็ไม่พอเราก็เปลี่ยนเป็นสีเทาที่เรา มีเหลือนะ เราก็เอาเจ้าฟองน้ำเนี่ยแปะเข้าไปบนอันนี้นะมันมี4อัน สำหรับล้อเล็กเนี่ยให้ประกอบโดยหันฐานขึ้นนะเบรกมันจะได้สูงหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นล้อใหญ่ให้เราหันลงนะมันจะได้เตี้ยลงมานิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ถึง ประกอบเข้ากับแกนแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เราก็ดันให้เจ้าแกนเหล็กของเราพอดีกันหน่อย สุดท้ายให้ล็อกด้วยไอ้ตัวยางนี่นะ ดันเข้าไปตรงปลายนี่ เจ้ายางที่อยู่ตรงข้างๆเนี่ยก็แข็งแรงดีนะไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดหรอก ใช้ได้ ประกอบเสร็จก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เอามาติดด้านหลังกัน เบรกของเราเนี่ยสามารถปรับได้ว่าจะเอาแบบ เบรกน้อยเบรกกลางเบรกมากได้นะเนี่ยเพราะว่าเรามี3รูนะเขาให้เราติดไว้ที่ตรงกลางก่อนเราก็ลองตรงกลางนะ รถเราก็น่าจะดีขึ้นเยอะแล้ว ก็มาถึงชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะ ก็คือ Mach-Dash Motor Pro นะ เร็วสุดในรุ่น <laughs> ก็ถ้าสงสัยว่าทำไมไม่ค่อยๆเล่นอะไรเงี้ยก็แบบ ซื้อทีเดียวจบเลยแล้วกันเอาแบบเร็วสุดมาเลยเดี๋ยวเราหาวิธีค่อยๆทำให้มันวิ่งได้นะ <laughs> ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่ top speed สูงสุดในทั้งหมดนะ แต่ว่าเขาจะ torque ลดลงไปนิดนึง ก็แลกๆกันไปนะ ว่าแล้วเราก็มาแกะกันดีกว่านะ สำหรับตัวนี้ก็ฝามันเป็นสีส้มเข้มนะสีแสดไม่ใช่สีส้มแบบท็อกจูนนะก็ ให้รู้ว่าแรงขึ้นอีกหนึ่ง step มาเดี๋ยวเรามาแกะ เจ้าเชสซีแล้วก็มาใส่กันนะ เชสซีแกะไงอ่ะ <laughs> น่าจะ อย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้นิดนึงเนี่ย ไม่ใช่อ่ะจำไม่ได้อ่ะคือมันไม่ได้ มันเพิ่งเคยใช้อันเนี้ย แต่จำได้มันต้องเป็นกรงนะตรงเนี้ย โอเค โอ้ยเขาต้องแกะออกมาทั้งตัวเลยนะ <laughs> ก็ถือว่ายุ่งอยู่นะเนี่ย อึ๊บโอเค <laughs> ช่างเหนื่อยล้าซะเหลือเกิน แกะทั้งคันดูงี้ใส่มอเตอร์ก่อนแล้วก็จบ ก็ต้องมานั่งประกอบกันเข้าไปใหม่นะ <laughs> ประกอบเข้าไปเสร็จสิ้นอย่างสวยงามนะก็มาลองฟังเสียงกันหน่อยไหมล่ะ โอ้ยรู้สึก เสียงมันแน่นๆ ว่าหลุดรางแน่ <laughs> หลุดรางแน่นอนเลยครับ แต่เสียงเขายังไม่นิ่งที่สุดนะ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น ตะไก่แบบที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราลองไปวิ่งทั้งๆแบบนี้ดูก่อนว่าอาการมันเป็นยังไงนะ ก็ <laughs> ไปเตรียมเก็บกันให้ดี <laughs> แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วกันนะ ก็หลากสีสันเลยนะ เพราะว่าชิ้นไอตัว ฐานล้อมันมีแต่สีแดงนะ <laughs> ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ